โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้บริษัท TAB Innovation นะครับ พามาเยี่ยมเกษตรกรนะครับ ที่ปลูกพริกส่งโรงงาน พี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ พี่ชื่ออะไรนะครับ
เจนวิทย์ครับ
อันนี้เป็นพริกปลูกส่งโรงงานหมดเลยฮะ
ครับใช่ครับ
รายได้ดีไหมพริกอันนี้
ก็กำลังเริ่มทำปีแรกถ้าว่ามันไม่เหี่ยวที่ตายนะครับ
เดี๋ยวไปดูนิดนึงครับ ปัญหาที่เจอปัญหาอะไรบ้างครับ
เหี่ยวเขียวนะครับตายเยอะแล้วครับ
อ๋ออันนี้ปลูกอยู่ด้วยกัน
ทั้งหมดพื้นที่30ไร่ครับรวมมีเกษตรกรปลูกร่วมด้วยครับ
นี่เอาอันนี้เลยฮะ
ครับเฉพาะนี่เจ้าของปลูก8ไร่
นี่เป็นเหี่ยวเขียวที่เสียหาย
ครับที่เสียหาย
เสียหายเยอะเลย
ครับ
อันนี้เราเพิ่งปลูกพริกปีแรกถูกไหมครับเหี่ยวเขียวเนี่ยเราเห็นมันแสดงอาการเหี่ยวแล้ว
ปีแรก
สังเกตไหมว่าฉีดยาอะไรก็จะไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่
ที่เราเห็นอาการเหี่ยวเขียวที่เราเรียกกันเนี่ยก็คือมันระยะสุดท้ายแล้ว
ครับ
คือน้ำเลี้ยงด้านในมันเสียหายหมดแล้ว
ครับ
ซึ่งไอ้โรคเหี่ยวเขียวเนี่ยเป็นโรคที่จะต้องดูแลมาตั้งแต่ระยะกล้า
ครับ
ซึ่งเราจะใช้ตัวชีวภัณฑ์ก็คือบาซิทัสแล้วก็เจนแบคแล้วก็ตัวจัสเตอร์เราจะเริ่มมาตั้งแต่กล้าเลย
ครับ
ซึ่งจะทำให้ไปคุ้มครองรากพืชไม่ให้เชื้อที่เป็นเชื้อเหี่ยวเขียวนะเข้าจะได้ไม่เสียหาย
ครับ ครับ ครับ
ปัญหาที่เราพบส่วนใหญ่เกษตรกรจะเห็นตอนท้ายเนี่ยที่เราสังเกตดูนะฮะ
ใช่
คือมีผลผลิตเรียบร้อยแล้วใกล้จะเก็บผลผลิตแล้วมันก็จะเหี่ยวลงซึ่งเขาเป็นมาตั้งแต่เล็กแล้วแต่ยังไม่แสดงอาการครับจนกว่าพริกของเราเนี่ยจะออกดอกติดผลใกล้เก็บเกี่ยว
ครับใช่ใช่ เสียหายครับ
เราจะเห็นอาการเหี่ยวแล้วก็ฟื้น
ใช่ครับฟื้
เหี่ยวแล้วก็ฟื้นสัก
นยากก็เหี่ยว
คืองี้ไอเหี่ยวแล้วฟื้นนั้นอาการเริ่มต้น
เริ่มต้นอ๋อครับ
ประมาณสัก 3-4 ครั้งอะ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นเหี่ยวแล้วไม่ฟื้นอีกเลยในพริกเนี่ยเราจะมี2ตัวคือตัวที่เราเสียหายนี่คือเหี่ยวเขียว
ครับ ครับ
ไก่อันคือเหี่ยวเหลือง เมื่อกี้ที่เราไปดูก้ามาที่ก้าเป็นโรคเน่าคอดินอ่ะเดี๋ยวเราเวลาเราย้ายปลูกไอ้โรคนั้นก็ตามมาก็จะมี2ตัว
ครับ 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 ครับ
อีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ของชาวบ้านตอนนี้ก็คือราหนวดแมว
ครับมีแต่อยู่แต่พ่นยาอยู่ต้นแมวอยู่ครับอยู่
ตอนนี้อยู่แล้วนะ นี่ครับ
ครับ
ที่สร้างความเสียหายซึ่งแปลงนี้เป็นแปลงที่เราปลูกแล้วระยะที่เราจะเก็บเกี่ยวเนี่ยเราไม่มีการใช้สารเคมีแล้วถูกไหมครับ
ครับ ครับ ครับครับใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจากนี้ไปจะต้องเป็นการใช้ชีวภัณฑ์ซึ่งตัวหลักก็จะเป็นตัวเจนแบคอัตรา100
ครับ
กรัมต่อน้ำ20 ลิตร เมื่อเราพบเห็นอาการการเกิดโรคแล้วเราไม่สามารถใช้สารเคมีแล้วใช่ไหมครับครั้งแรกๆเราจะฉีดสัก3วันครั้งแล้วหลังจากนั้นก็อาทิตย์ละครั้งคือถ้าเราเจออาการของโรคก็ต้องฉีดทีนิดนึงโอ้เสียหายเยอะเนาะ
ครับ เยอะเยอะเยอะ
เหี่ยวเขียวเสียหายเยอะแล้วก็ถ้าเราสังเกตนะครับโรคเหี่ยวเขียวเนี่ยมันจะไปตามน้ำเนาะเพราะฉะนั้นพอต้นที่เป็นเนี่ยเป็นในพื้นที่สูงแล้วน้ำไหลไปก็จะติดไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยที่เราเห็นภาพเนี่ยคือ
ครับ ครับ ครับ
ไม่ได้เพิ่งเป็นครับ
ครับ
เป็นมาแล้วแต่เพิ่งแสดงอาการอย่างเงี้ยเราฉีดอะไรก็ไม่ฟื้นละเพราะว่ามันสุดท้ายแล้วเนี่ยใช่หมดเลย
ครับ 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 ครับ
คือเหี่ยวเขียวถ้าเราเข้าใจมันปุ๊บเราป้องกันตั้งแต่แรกความเสียหายจะลดลงทันทีครับแล้วก็อันนี้เราปลูกลงดินเนาะ
ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการเกิดโรคกับเรื่องของ pH ดินก็มีผลคือดินที่มีความเป็นกรดมากๆนี่ครับก็จะทำให้ความรุนแรงการเกิดโรคสูงเพราะฉะนั้นเราจะต้องปรับดินไปด้วย
ครับ ครับ ครับ
นี่นะนี่เสียหายหมดเลย